สิ่งที่ควรสั่งสม3ประการนะ 1. สิ่งที่ควรสั่งสมคือบุญกุศล สิ่งที่ต้องแสวงหาคือพระรัตนตรัยภายใน เป้าหมายชีวิต คือที่สุดแห่งธรรม สิ่งที่ควรสั่งสมคือบุญกุศลคุณงามความดี ทาน ศีล ภาวนา 3ประการนี้ ทานทำให้เรารวย ศีลทำให้เราหล่อเราสวย สมาธิทำให้เรามีสติมีดวงปัญญาเฉลียวฉลาดนะ และก็สิ่งที่ควรที่เราก็ต้องแสวงหาก็คือพระรัตนตรัยภายใน รัตนะก็คือสามแก้วสามประการ คือพุทธรัตนะ ธรรมรัตนะ สังฆรัตนะ เป็นที่พึ่งเราในยามยาก และก็เป้าหมายชีวิตของเราคือที่สุดแห่งธรรม คือที่สุดแห่งกองทุกข์ ทำให้เราหลุดพ้นจากการเวียนตายเวียนเกิด เป็นบ่าวเป็นทาสของพญามาร